16 ปีรักบ้านเกิดแล้วเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้ยตาย
อยู่โรงบาลนั้นแสนยากเข็ญ ไม่มีใครเห็นใจพวกเรา เด็กพี่มีชู้ มีใครอยู่แต่เธอไม่บอก เพราะเราเป็นผีโรงเย็น
16 ปี แห่งความหลัง เราใช้ตังจนหมดเกลี้ยง 16 ปีรักบ้านเกิด ได้มาเจอกันอีกที 16 ปีแล้วรุ่นนี้ โทคนดี อยู่มาได้ยังไง มีแต่สิ่งประทับใจ จะว่ายังไงเหรอ RBK 16 ปีน่าจะพอแล้วนะ
16 ปี แห่งความหลัง
ประทับใจเยอะเลยนะตั้งแต่ แรกๆที่เข้ามาในโครงการรักบ้านเกิดก็ ไม่คิดว่าจะได้พบเพื่อนที่น่ารักดีใจได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็เพื่อนๆที่ หาได้ยากนะ ในสมัยนี้เป็นเพื่อนที่จริงใจแล้วก็ รักกันจริงๆแล้วก็มีอุดมการณ์ร่วมกัน พร้อมทั้ง เป็นคนรุ่นใหม่ที่ แย่งกันออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นนะครับที่แบบประทับใจในตัวของตัวเองนี่ ก็คงเป็นแบบ ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะฮะเล่นดนตรีกับพี่ๆวงแฮมเมอร์ที่ตอนนั้นมีคอนเสิร์ตแฮมเมอร์แล้วปีแรกๆเลยนะฮะได้แต่งเพลง ให้กับโครงการสำนึกรักบ้านเกิดด้วยชื่อเพลงพืชพันธุ์ของแผ่นดินนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่แบบพอคิดถึงทีไรก็ นึกถึงตอนนี้แล้วแบบดีใจอ่ะ
ดีใจน้ำมันอยู่ อีแม่ได้มีหมู
ดีใจครับที่พวกเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันหาโอกาสยากมากๆที่พวกเรา RBK จะได้รวมตัวกัน ตั้งตารอคอยเลยล่ะรับรองว่า ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยนะฮะผมว่าเมาส์มอยกันเต็มที่เลยนะฮะคิดถึงทุกคนครับอยากให้ถึงวันที่เราได้เจอกันเร็วๆครับ โอ้โอ้ เย่เย่16 ปีแล้วนะครับพี่น้อง รักบ้านเกิดทุกคน รู้สึกว่ามันโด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 นใจ เสมอ ผ่านมา16 ปี คงมีอะไรเยอะแยะ เจอกันคราวนี้สนุกแน่ RBK คือสายใยแห่งความดีงาม คือพืชพันธุ์ ของแผ่นดิน 31 พฤษภาคมนี้เรามาเจอกันแน่นอนครับที่ Impact เมืองทองธานี มาพอกันแน่นอนครับผม <laughs>